ล่าสุดก็เกี่ยวกับบัญชีม้าก็ได้มีกำหนดเกณฑ์บริหารจัดการความเสี่ยงของเจ้าของบัญชีนะครับก็คือ HR03-1 และ-2 ตรงนี้นะครับก็ได้มีการกำหนดโดยได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมากำหนดว่าบัญชีที่ถูกแจ้งความถูกดำเนินคดีนะครับก็ถูกส่งมารายงานมาที่ปปง.ปปง.ก็จะเข้าคณะกรรมการเพื่อกำหนดเป็นบัญชีผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับลงเข้าสู่ระบบ APS ส่งต่อไปยังสถาบันเงิน เพื่อไปใช้ในการบริหารความเสี่ยงซึ่งตามประกาศของปปง.ในหลักในเบื้องต้นเราก็จะจำกัดช่องทางการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์โดยจะมีการกำหนดรายชื่อนะครับส่วนที่2ก็คือ HR03-2 ก็จะเป็นกรณีที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับผู้กระทำความผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นถูกรายงานธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยจากสถาบันเงินเข้ามาที่สำนักงานปปง.และข้อมูลจากทางเจ้าที่ตำรวจนะครับที่ถูกรายงานเข้ามาว่าบัญชีนี้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดก็จะถูกรายงานเข้าสู่คณะกรรมการเพื่อจะกำหนดเป็นบัญชีที่มีความเสี่ยงสูงก็คือบัญชีม้านะครับซึ่งจากมาตรการตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ม้าก็จะเริ่มไม่ค่อยมีม้าบุคคลก็จะลดน้อยแล้วเพราะว่าบัญชีถูกขึ้นบัญชีแล้วถูกจำกัดถูกระงับนะครับก็จะหันมาใช้นิติบุคคลเข้ามาแทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประชุมหรือหารือร่วมกันกับหน่วยบังคับใช้กฎหมายซึ่งตรงนี้ทางเราก็กำลังหารือร่วมกันอยู่ว่าจะมีเกณฑ์หรือมาตรการที่จะบริหารความเสี่ยงกับนิติบุคคลเพิ่มขึ้นนะครับก็ในส่วนของปปง.นะครับเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับและก็กำหนดเกณฑ์ตามกรอบกฎหมายนะครับเพื่อที่จะตัดวงจรอาชญากรรมไม่ให้บัญชีม้าเนี่ยนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาที่จะถูกมานำใช้ต่อไปอีกนะครับ